สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Kena Bridge of Spirits part ที่ 13 นะครับ หลังจาก part ที่แล้วเนี่ยเราได้ไปปราบบอสธนูบินได้ <laughs> แถวๆนี้แหละ ป่านี้แหละ ต่อเนื่องกันเลย โอเค part นี้เราไปต่อนะว่า โทชิยังเหลือเซเซียลอะไรบ้างนะครับ ไปลุยกัน นี่เดี๋ยวมันจะจบไหมนะ part นี้ <laughs> ไม่จบไม่เป็นไร ก็ต่อ part หน้า ลุงหวัดดี
These statues were here long before our verdict.
อ๋อ
Teachings of an ancient people,
อันนี้เหมือน part ที่แล้วเลย ก็คือมันในรูปปั้นนี้มาอยู่มานานมากจน
crafted to help future generations
ไม่รู้ว่าแบบมานานแค่ไหน ชาวบ้านก็ไม่รู้จะใช้ยังไง
understand. We did not understand the meaning.
กว่าจะรู้ว่ามันใช้ทำอะไรได้ก็หมู่บ้านก็ล่มสลายไปซะแล้วอะไรเงี้ยประมาณนั้น ไปต่อกัน ดูจาก map แล้ว น่าจะเป็นโทชิเฟียนะครับ ต่อไป gateway ตรงนี้ ใช่ไหมใช่แหละ warp มานี่ โอเค ไปกันเถอะ ชักช้าเดี๋ยวหมูไม่สุก เกี่ยวอะไรกัน เหมือนกับ ตัว gateway ตรงเนี้ยน่าจะเป็นที่สุดท้ายแล้วนะจาก map ไม่มั่นใจว่าจบไปเนี้ยก็คือจบเลยไหมหรือว่าต้องไปที่ไหนอื่นอีกหรือเปล่า แต่ก็รอดูแล้วกันใกล้ๆนี่แหละ เอ๊ะตรงไหนอ๋อทางหน้าเลี้ยวซ้าย ไฟแดงเลี้ยวซ้าย ลงอ่ะลงมาอยู่นี่ละ ยังไง เอ้าไปทางไหนอ๋อทางนี้ ไฟแดงเลี้ยวซ้าย ไฟดับก็เลี้ยวซ้ายเอ้ยมันกระตุกว่ะ รถบอสเหรอ ไป โอ้มืดซะด้วย Marks Marker Path เส้นทางสู่หน้ากาก โอ้มีปีนมียิง puzzle ครับ part นี้น่าจะ3ชั่วโมงนะเตรียมตัวเลย <laughs> puzzle ที่ไรเนี่ยบอกเลยอย่างนาน อะไรอะมืดจัง โอ้ น้ำบ่นี่ แม่นบ่อ๋อไม่ใช่น้ำนะครับกล่องแดงไว้ก่อนละกันก่อนเนื้อเรื่องก่อน โอ้ my god ทำไม so very white so much thing to do ยิงไหนวะเนี่ยอ้าวไม่ได้ ปลาถึงปะ ไม่ได้ แต่ที่รู้คือน้ำแดงเนี่ยไปไม่ได้ ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย เปี้ยว เอ้า what กำแพงที่มองไม่เห็น โอเคไปไม่ได้แหละงั้นนะไปทางอื่นก่อน อ๋อไปทางโน้นครับหลงทางโถ่ เฮ้ยทางขวามีกังหัน กังหันฟรีแต่ไม่ฟรีนะตอนนี้ อ๋อ โอ้ย โบะปะ โอ้อยากจะกดแพรรี่ให้ทันบ้างสักครั้งไม่เคยทันเลย เออทำอะไรอะทำอะไรลบลบ เอ้ย เกือบไปแล้ว โบะก็ให้ โอ้ อะ เอ้ยลืมไป มันต้องยิงนี่หว่าไอ้ลูกนี้เอาไปแล้วครับเอาใหม่ ถือเป็นการวอร์มละกัน มาใหม่สิมาใหม่สิ โบะบะ ง้าง กันเอาโอ้ กันเอา โบะบะโบะโบะบะโบะบะโอ้ ฮะ มันเสกตอนไหนเมื่อกี้ไม่เห็นมีเลย ผาสาม action ทำไมมันเก่งขึ้นนะหรือว่าเราอ่อนลง ไม่ใช่เลย หลบได้แต่มันตีแรงมากเลยนะ แต่ตัวมันม่วงๆนะมันทำอะไรเราวะ โบ๊ะเขาให้กลางตัว โอ้ลืมเห็นอีกแล้วโหมันทีเดียวตายเลยนะ เทคสี่ action ทั้งวันยังได้วันนี้ นี่แค่ตัวแรกนะเนี่ย ไม่ใช่บอสด้วย mini boss ลบ หายไปอีกแล้ว ยิงโอ้มันทำอะไรมันทำมนต์ดำใส่โอ้เกือบตายเลย ขอหิวหน่อย อ๋อแบบนี้หรือเปล่า ต้องทำไงอะ มันมนต์ดำใส่เราอะนะหิวได้แล้ว โอเคหิวได้ละ โอ้ โบ๊ะบะ โอ้ไม่ทัน ระเบิดไปที อ๋อ ไปลุยจัดการมันจัดการตอนนี้แหละ ตอนนี้เลย ตรงนี้เลย โอ้ โอ้ จะตายแล้ว ทีเดียวเท่านั้นสวย โอ้จะตายเอา โอ้ เยอะซะด้วยพวกนี้ โอ้ เยอะจังเว้ย โอ้โหแล้วมันมาเยอะซะด้วยไงประเด็น อย่าทำอย่างนี้กับพี่ขอร้อง เยอะด้วยนั่นน่ะ โอ้โห <laughs> Achievement Unlock ยิงทะลุโล่ โอ้มันเอาเรื่องมันมาต่อเนื่องแล้วเมื่อกี้ คืนความสดชื่นไปหน่อย เทค4เลยนะยังอย่าเทค4เลยนะกว่าจะผ่านอะไรอะกระถางธูป ไปไหนอะ กระถางธูปไปใส่ละฮึ เอา แล้วนะ ต้องอยู่ในนี้ดิ ไม่มีอ่ะ เนี่ย เฮ้ยกระถางธูปอ่ะ เดินดูก่อนแล้วกันครับ Somewhere somehow อ๋อนี่มันชี้มานี่ ไกลไปไกลไปน้อง มานี่ครับมานี่ โฟร์แมนนำมาเลย มันขึ้นได้ไหม ไม่ได้แล้วเนี่ย ไม่ใช่แล้วด้วย เอาใหม่เอาใหม่ พอจะมีเวลาว่างสัก3 ชั่วโมงไหมฮะ puzzle ตรงไหนนะ มานี่ นั้น แถวนี้เหรอไม่ใช่ไม่มีศาลเจ้าอ่ะนู่นเหรออ๋อศาลเจ้าอยู่นี่โถพาน้องอ้อมตั้งนาน น้องอยู่ไหนเหรอ <laughs> ไกลไปเอามาแล้วทางทูบ <laughs> โอ้ยังไกลเลยครับ พาอ้อมตั้งไกล นอนบอกไม่ดูทางดีๆป่ะพี่ โทษทีนะ เยอะมาก เรียบร้อย โอ้อันต่อไป ข้างบนล่ะไปไงไปนี่ก่อนแล้วกัน ไป อ๋อ โหยมีอีกเพียบเลยฮะไม่เป็นไรค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันครับ โอ้ลุ้น โอ้ใช่ไหมเนี่ยอ๋อนึกว่าเป็นหน้าผาอันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่มันมืดเกินนะมองไม่เห็นเลย เฮ้ยของฟรี อ้าวไม่ถึงย้อยย้อย ย้อยนิดนึงนะ ต้องมียิงเชิดรอนิดนึง เห็นไหม หมดยัง หมดแล้วแล้วก็โอ้มันจะภูเขาแล้วนี่ว่า เดี๋ยวนะมันต้องไปไหนต่อมาเนี่ย เมื่อกี้เราลงมาเอาฝั่งนี้โถเอ้ย ขอแอมแป๊บหนึ่ง เสียงเข้มเหลือเกิน โอ้โห <laughs> ปีนอย่างเดียวไปเขียนแน่ พี่จะพาปีนเฮ้ยขึ้นหลอดเลือด เรื่องยิงอะขอให้บอกแต่เรื่องตีนี่ตายตลอดเลยบอกเลยเฮ้ยของจองเฉย โอ้โห ไม่ได้แพรรี่ไม่ทัน แพรรี่บ่ทัน โอ้แพรรี่บ่ทัน โอ้โห ไม่ใช่แพรรี่อันนี้หลบไม่ทัน หมดครับ headshot แพ้ว เอาวะ เขียนหน้าเป็นเกมยิง <laughs> อ๋อน้ำแดง พี่ไม่ชอบน้ำแดง ต้องไปไหนต่ออ๋อไปฝั่งนี้ก่อน เสร็จแล้วอ้าวแล้วไปฝั่งนู้นไงอ๋อฝั่งนู้น ทันอยู่ไหม ยา โถเอ้ย อะไรลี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  ต้องโดดฝั่งนู้นขึ้นบนโอเค อย่าได้เกรงกลัวต่อการกระโดดสองครั้ง มันไม่เปลืองมันฟรี โถเอ้ย ไหนอีก นี่แหละ อ๋อปลา หมดคลิกขวาหมด อ๋อต้องปาไปนู้นเลยเหรอ ต้องกระโดดทีละขั้นปะ What นานอยู่นะโอเคเดี๋ยวรอมันรีกัน กระโดดขึ้นนู่นขึ้นนู่นไป น่าจะอยู่ใต้โอเค นานอยู่นะ อันสุดท้ายน่าจะต้องโดดขึ้นไปแล้วก็เกาะขึ้นบนโอเค มาลองกันเลย ไป อ๋อ ไหนเคน่า โอเคไปนี่ก่อน ปึ๊บ จะได้ยิงหนึ่งยิงสอง อ๋อมันเป็นเชนแบบนี้นี่เอง ปึ๊บ โอเค อ๋อ อ่าฮะ โอเคครับ ไม่ยากอย่างที่คิด แต่ก็ยากอยู่ไม่มีน้ำตาด้วย น้ำตาแห่งป่า อ๋อโอ้ตกใจ ทำไมมันสั่น ทำไมมันสั่นล่ะ โอ้คอยประทานได้หลบเลยใจเย็นตัวละ หลบ ตีตัวเล็กแล้วหลบ หลบโอ้โหติดเอฟเฟกต์เอ้ยติดแอนิเมชัน โอ้โห ยิงหัว headshot headshot ไปเด้ ตัวเล็กมันจะจอยมากแป๊บเดียวนั่นแหละ เออมันมาอีกแล้ว โอ้ไม่ทะลุ ทะลุสองตัวโอ้ double ทะลุ ลบ ลบ ลบโอ้ติดเอฟเฟกต์ติดแอนิเมชันพูดผิด ลบ go get it หรือมันเดียวตัว ลบ ลบ โบะ <laughs> หัวแตก โอ้ เลือดเต็มนะครับ น้ำยาป่าอยู่ไหน แถวนี้เปล่าเฮ้ยน้อยกด
This could have been Zaju's workshop. These tools look like the ones he carries.
น่าจะเป็นซาจู เวิร์กช็อปนะ เหมือนมีอะไรอย่างที่อยู่ที่นี่ครับโอ้ เขาแบกรับอะไรไว้นะ เขาแบกรับหน้ากาก มันเริ่มแล้วว่ะแต่เขาเรียกนะมันเป็นแค่ความเสี้ยวความทรงจำอยู่เราไปดูได้แต่ว่าตอนนี้ หาน้ำยาป่าอยู่ไม่เจอ นี่ปะไม่ใช่ดอกไม้โอเคค่อยๆมาเก็บอีกแล้วกัน สถานการณ์ครับ เอ้าลุง
The mask I craft
หน้ากากที่ฉันสร้างเนี่ย ช่วยได้แค่วิญญาณที่ทิ้งเราไป
Your duty.
แต่หน้าที่ของนายเนี่ยต้องช่วยคนที่หลงเหลืออยู่
I'm afraid the burden
ฉันกลัวว่า ภาระหน้าที่มันจะใหญ่หลวงเกินกว่าผู้นำหมู่บ้านณตอนนี้ พลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับอะไรความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งใช่ไหม อ๋อ ลากยากอีกแล้วอ๋อไปนู่นไปนู่นไม่ต้องย้อนกลับมาไป ศาลเจ้านู่น ขอหวยหน่อย ซึม มันฟินจริงเลยเวลาแบบศาลเจ้าโดนชำระล้างเนี่ย อิ่มอร่อยเลยได้ทุนสมทบทุนซื้อหมวกให้น้องนะครับ ไปต่อ เดี๋ยวนะต้องไปทางไหนต่อ อ๋อทางนี้ ในบ้านเคลียร์แล้วข้างบ้านมีไหม ไม่มี นอน เอ๊ะ ไปยังไงฮึ อ๋อ โอ้ my god ฟู ฟู น้องมาสวยเลย ปีนอีกแล้วครับเฮ้ยข้างล่างมีอะไรอ๋อที่เรามานี่ป่ะ ปีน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  ทั้งวันอะบอกเลยวันนี้ทั้งวันคลิปเนี่ยอุ้ยมีจุด save thank you ไฟจุดนี่คือ ก็คือใช้ได้เลยไม่ต้องกดไป Oh my god ทำไมมีมันไหลกับบอสอย่างนี้ กระถางทูบนะ วางก่อนทีละทางแล้วกัน โอ้กระถางแรกก็เอาเลยเหรอ เอ้ยทำไมมันตัวฟ้า มันตัวฟ้ามันเคลือบอะไร สาร antioxidant เหรอ ออกซิไดได้ สามทิศนะสามทิศสามทีนะ แล้วก็เปิดบอสใหญ่มาใช่ปะล่ะ มา แต่มันเคลือบฟ้าจริงนะ ใช่ปะใช่แหละ ยกจ้า ครบหรือว่าต้องเรียงกระถางธูปไปเนี่ยหรือว่า ทางไหนที่ไหนก็ได้ โอเคน่าจะทางไหนที่ไหนก็ได้แหละ เปลี่ยนคาถาเป็นดาบได้ไหมเคน่าขอละ ครบแล้วนี่ แต่เกรงว่าจะไม่นะ เหมือนมันต้องมี puzzle อะไรเป็นแน่แท้เลย เอาละ3 ชั่วโมงมาละ ทำไงต่ออ่ะ เดี๋ยวต้องไปนับธูปอีกปะเนี่ย นี่เป็นกิก หน้ากาก <laughs> ขนลุกผมขนลุกหน้ากากนี้มากเลยผมกลัวอะไรแบบพุนๆอย่างเงี้ย อันนี้หน้ากากนกฮูกมี3อันนี้มีเท่าไหร่1 2 3 4มันก็ไม่เท่ากันนี่หว่า ผมขนลุกอะไม่กล้าไปศาลเจ้านั้นเลยอะ <laughs> ไม่เป็นไรเอาหน่อยแล้วกัน ยีตาไปเอา1 2 3 4 5อ๋อนี่ไงเป็นอันนี้กระถางหน้ากากนกฮูกตรงนี้โอเคสลับนะครับ ต้องเอาตัวนี้ออกมาก่อน แล้วก็เอาตัวนี้ต่อ ไว้นี่ ต้องเอาตัวนี้ไปไว้นู่น เอาตัวนู่นออกมานี่ ตัวนู่นออกมานี่ ใช่ไหมหน้ากากขนลุกปะใช่โอ้ยขนลุกเห็นแล้วขนลุก <laughs> ยิงจ้องยิงขนลุก ไม่มองดีกว่า มองยังดีตามองถึงยัง ใกล้ถึงละ ถึงละ สุดท้าย เอ๊ะไม่ใช่อันนี้อยู่นี่เฮ้ยมันจะเรืองแสงนั่นไง อันนี้ยังพอโอเคนะมัน2รูแต่เมื่อกี้มันเยอะไปมัน ขนสันหลังลุกอะเคยมีอาการนี้ไหม กะกะอวนเลยตอนนี้ โอ้ my god เอาละเดี๋ยวนะ เช็คเวลาก่อน ตอนนี้อัดได้ประมาณ20 นาทีนะ ลุยสิรออะไรอ่ะ โอ้คาซีนครับสวยมากเลย ขอตัวเล็กๆไม่เร็วมาก ไม่ต้องมีพลังอะไรแบบเดินช้าๆไม่ต้องถือของด้วยช้าๆเลย โอ้โห ตัวเล็กจริง แต่ถือดาบอ่ะ ชิหาละ ดาบอะไรวะน่ะดาบวิญญาณเหรอ มาเกอร์โอ้โหโอ้โหดันหายตัวได้ เฮ้ยเขาเป็น นินจานารูโตะ นารูโตะ โอ้โหมาโอ้โหดัน หิวก่อนเลย โอ้ มันมาแน่โอ้ท่าเยอะซะด้วย โอ้มันกระถาอัญเชิญเรา ชิบหายละทำไงวะเนี่ยพุ่งออกอะ ไม่ได้ มันกระถาอัญเชิญใส่เรา จบแล้ว อู้ โอ้ สู้ยังไงล่ะเนี่ย มันฟันสองทีฟันสองที ถ้าตันไม่ได้เลยเหรอ ต้องกางโล่รัวๆเลยครับ สองทีมันฟันสองที ฟันสามแล้ววะ โอ้ไอตัวกระเปียก ต้องค่อยๆสู้โอ้ยต้องกันอย่างเดียว โอ้ โล่แตกโห ระเบิดไปทีนึง โอ้มันก็เก่งเหลือเกิน อยู่ไหนอยู่ไหน อ้อโหมันพลังมันเยอะเหลือเกิน โอ้โห อาเฮียละกูออกไงวะเนี่ยออกไม่ได้ ใช่ไหมออกไม่ได้ หยุดแล้วหยุดแล้ว โอ้โหแรงไม่ใช่เล่น ระเบิดไปที สตันไป โอ้เกือบตีหน่อยเขาตีหน่อย โอ้ระเบิดตนตัวเองอีก บอลเอ้ย ค่อยๆตีค่อยๆตี โอ้โห เหนื่อยเหลือเกิน โอ้โหแรงแบบแรงอ่ะ โอ้มันแรงมาก อ๋อ ตายแล้วจะตายแล้ว ตายสักทีเถอะขอร้อง ตายสักทีเถอะ โหต้องค่อยๆสู้เลยฮะ ตัวนี้ มันท่าเยอะ ข้ายอมแล้ว ข้าขอยก ให้ เอาไปเลยกะลามะพร้าวอย่างดีไฟลุกด้วย <laughs> ไม่ใช่ ชิ้นที่3นะครับของโทชิ หรือว่าชื่ออะไรนะมาร์เกอร์หรือเปล่าไม่มั่นใจ ฟรีโทชิครับ ความกลัวของโทชินะฮะ มันสุดยอดไปเลย Incense Marker ได้หน้ากากมาแล้ว เย้นอนกี่ตัวแล้ว เวล4 35ตัวแล้ว30 65ถุย65ตัว66แล้ว เย้ คุยกับลุงหน่อยจบคลิปพอดี
I knew Toshi since he was a boy.
ฉัน รู้จักโทชิตั้งแต่เขายัง
Watched him grow into a leader.
เด็ก เฝ้ามองเขาเติบโตจนเป็นผู้นำ
He cared deeply for our people.
เขาดูแล เอาใจใส่ผู้คน แต่การสูญเสียจำนวนมากของเขา
Losing so many drove him to do terrible things.
ทำให้เขา รู้สึกย่ำแย่ โอเคก็ เหมือนจะเป็นเด็กที่โตมาเพื่อเป็นผู้นำนะแต่เขาน่าจะสูญเสียอะไรบางอย่างไปแล้วตอนนี้เลยกลายเป็นบอสใหญ่ไปแล้ว <laughs> นั่งริมขอบผาปิดคลิปซะเลย มันสงบมากเลยแบบเวลาปรับบอสเสร็จแล้วมาแบบเนี่ยอย่างเงี้ย มันดีดี <sighs> โอเคขอบคุณที่แวะเข้ามาดูนะฮะไว้เจอกัน part ต่อไปว่าต่อไปเนี่ยโทชิ ไปปราบโทชิละ ฟรีโทชิเลยน่าจะจบ part หน้านี่แหละ โอเคขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์คลิปนี้ ไว้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหรือเกมต่อๆไปนะครับผมขอบคุณที่ดูถึงตอนนี้นะฮะโอเคไว้เจอกัน part ต่อไปครับ บ๊ายบาย